สวัสดีครับ วันนี้ Admin เพจร้านสุขเรืองจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำ จะมาแนะนำวิธีการติดตามร้านสุขเรืองจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำนะครับ บางคนหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวมาตรงช่องว่างนี่นะครับ มาตรงฟีดนี้นะครับ พิมพ์คำว่าร้านสุขเรืองนะครับ สุขเรือง แล้วก็จำหน่าย อ่า แค่นี้ก็จะเจอเพจของทางร้านแล้วนะครับ คราวนี้ก็คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า ก็จะเข้ามาเจอเพจของร้านสุขเรืองจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำนะครับ คราวนี้ก็มาดูตรงที่ถูกใจนะครับ ถ้าใครที่ถูกใจแล้ว แต่อยากเห็นโพสต์ก่อนใครนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง อ่า จะมีคำว่าเห็นโพสต์ก่อน ปกติมันจะอยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาคลิกตรงเห็นโพสต์ก่อน อ่า เพียงเท่านี้ อ่า ลูกค้าทุกท่าน ก็จะติดตามเพจของร้านสุขเรือง เวลาร้านสุขเรืองมีการโพสต์สินค้า อ่า ขึ้นมาก็จะไปโชว์หน้าฟีดของลูกค้าเป็นอันดับแรกเลยครับนะ สนใจตัวไหนก็ inbox สอบถามราคากันได้ สอบถาม อ่า คุณภาพหรือเปอร์เซ็นต์ของสินค้าได้ แต่ส่วนใหญ่สิน สินค้าทุกตัวเนี่ยทางร้านก็จะระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ว่ามีสภาพกี่เปอร์เซ็นต์มีอะไรให้บ้างนะครับ อ่า ทั้งนี้ในโทรศัพท์ก็เช่นกันนะครับ เปิด Facebook มานะครับ อ่า ก็จะเจอคำว่าค้นหา อ่า แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านสุขเรืองเข้าไป สุขเรืองนะครับ อ่า อ่า คราวนี้ก็จะเจอแล้วนะครับ คราวนี้ก็คลิกเข้าไปเลย อ่า ก็จะเจอเพจของร้านสุขเรืองแล้วนะครับ อ่า คราวนี้ อ่า ใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจก็กดถูกใจเลยนะครับ กดถูกใจ แล้ว อ่า ข้างๆ อ่า คราวนี้ก็จะติดตามเพจแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราโพสต์อะไรไปเนี่ย มัน มันก็แค่ติดตามนะครับ คราวนี้เราอยากเห็นโพสต์ก่อน เราก็คลิกมาตรงนี้ ตรง ตรงข้างๆปุ่มของ ปุ่มถูกใจนะครับ ก็มาคลิกกำลังติดตามตรงนี้ อ่า คราวนี้เราก็มาคลิกแทนที่จะเป็นค่าเริ่มต้น เราก็มาคลิกตรงเห็นโพสต์ก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย อ่า เพียงเท่านี้ อ่า ก็จะเห็นโพสต์ก่อนนะครับ คราวนี้เวลาร้านสุขเรืองจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำโพสต์สินค้าตัวไหนเข้าไป อ่า คราวนี้ก็จะไปโชว์หน้าฟีดของลูกค้า ทุกทุกทุกคนที่ติดตามเพจประมาณ สองหมื่น กว่า กว่า กว่าท่านนะครับ คราวนี้ใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่า ลอง ลองทำกันดูนะครับ อย่าลืม สินค้าดีมีคุณภาพ ต้องร้านสุขเรืองจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำครับ